ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตามแม่น้ำท่าจีน เป็นคำขวัญของจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางด้านตะวันตกของประเทศไทยและเป็นจังหวัดปริมณฑลอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง56กิโลเมตร เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดนครปฐมสิ่งแรกที่นึกถึงก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ที่สูงตระหง่านแลเห็นได้แต่ไกลเป็นปูชนียสถานอันสำคัญของประเทศไทยมีประวัติความเป็นมายาวนานในแผ่นดินสุวรรณภูมิเจดีย์องค์นี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 6 จนเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยความสูงราว 120 เมตรตั้งอยู่ในตัวเมืองนครปฐมภายในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระพุทธรูปศิลาขาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครปฐม นอกจากนี้พระบรมราชสรีรังคารรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวยังได้บรรจุไว้ที่ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์พระปฐมเจดีย์ ถัดจากองค์พระปฐมเจดีย์ไปทางทิศตะวันตกประมาณ 1 กิโลเมตรเป็นที่ตั้งของพระราชวังสนามจันทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2450 พระราชวังแห่งนี้ประกอบด้วยพระที่นั่งพระตำหนักและสิ่งปลูกสร้างต่างๆด้วยรูปทรงการก่อสร้างทั้งแบบศิลปกรรมไทยศิลปกรรมยุโรปและศิลปะประยุกต์อาทิ พระที่นั่งพิมานปฐม พระที่นั่งอภิรมฤดี พระที่นั่งวัชรีรมยา พระที่นั่งสามัคคีมุขมาศ พระตำหนักชาลีมงคลอาจ พระตำหนักมาลีราชลัตตบัลลังก์ พระตำหนักทับแก้ว พระตำหนักทับขวัญ เทวาลัยคเนศ และอนุสาวรีย์ย่าเหล จากองค์พระปฐมเจดีย์ไปทางทิศตะวันออกตามถนนเพชรเกษมประมาณ 4 กิโลเมตรนักท่องเที่ยวคงจะได้แวะวัดพระประโทนเจดีย์เพื่อสักการะพระประโทนเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ใหญ่สมัยทวารวดีอีกองค์หนึ่งที่ยังคงความสง่างามมาจนถึงปัจจุบันโดยแฝงตำนานการสร้างเจดีย์องค์นี้ไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1199 เมื่อสักการะพระปฐมเจดีย์เสร็จแล้ว ขับรถย้อนขึ้นไปทางกรุงเทพมหานคร ตามถนนเพชรเกษมอีกประมาณ 20 กิโลเมตร ก็จะถึงแยกเข้าวัดไร่ขิง เข้าไปประมาณ 2 กิโลเมตร ก็จะถึงวัดไร่ขิง ซึ่งตั้งอยู่ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน วัดนี้มีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย คนทั่วไปเรียกว่า หลวงพ่อวัดไร่ขิง เป็นที่เคารพสักการะของชาวนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ผู้ที่เคารพและบูชากราบไหว้สมความปรารถนา เมื่อออกจากวัดไร่ขิงแล้ว เดินทางต่อไปยังตลาดน้ำดอนหวาย ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน ตลาดน้ำแห่งนี้เดิมเป็นตลาดน้ำโบราณ ตามวิถีชาวบ้านแม่น้ำท่าจีน ปัจจุบันเป็นตลาดน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทยแห่งหนึ่ง มีจุดเด่นด้านอาหารสด และอาหารปรุงสำเร็จที่หลากหลาย และรสชาติเป็นที่ชื่นชอบของผู้มาเยือน หากนักท่องเที่ยวมีเวลาสามารถใช้บริการล่องเรือชมวิวทิวทัศน์ บรรยากาศและวิถีชีวิตสองฝั่งแม่น้ำท่าจีน จากตลาดน้ำดอนหวาย หากเดินทางต่อไปตามทางหลวงชนบทสายใน ออกสู่ถนนสายปิ่นเกล้านครชัยศรี จะได้พบพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ 31 ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่โตโออาจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสที่มีความนุ่มนวลเหมือนจริง และเป็นฝีมือของศิลปินไทยทั้งหมด โดยมีการจำลองรูปพระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นรูปเหมือนของพระสงฆ์ที่สำคัญ ชุดพระบรมรูปอดีตพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์จักรี ชุดมุมหนึ่งของชีวิตถือว่าน่าสนใจอีกชุดหนึ่ง เพราะเป็นรูปแบบของชีวิตประจำวัน ซึ่งมีลักษณะเหมือนจริงมาก นอกจากนี้ยังมีชุดประเพณีการละเล่นของไทย ชุดวรรณคดี นับเป็นภาพที่สะท้อนของสังคมไทยในมุมต่างๆ ของคนสมัยก่อนและปัจจุบันเป็นอย่างดี จากนั้นเดินทางต่อไปบนถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีแล้วแยกเข้าสู่พุทธมณฑลสาย 3 ก็จะถึงพุทธมณฑลซึ่งเป็นสถานที่ที่รัฐบาลและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันจัดสร้าง เพื่อเป็นพุทธานุสรณียสถาน เนื่องในโอกาสที่พระบวรพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาได้ 2,500 ปี ซึ่งพุทธมณฑลตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 4 มีเนื้อที่กว่า 2,500 ไร่ มีพระพุทธรูปปางลีลา หล่อด้วยทองสำริด มีความสูง 2,500 กระเบียด ซึ่งนับว่าสูงที่สุดในโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า พระศรีสักยทศพลยาน ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ ภายในบริเวณพุทธมณฑลยังมีศาสนสถานที่สำคัญ อาทิ พระวิหารพุทธมณฑล ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช และที่พักสงฆ์อคันตุกะ พิพิธภัณฑ์พุทธศาสนาและสวนพันไม้ต่างๆ นอกจากนี้นครปฐมยังมีลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สัมพรานตั้งอยู่ที่ริมถนนเพชรเกษมกิโลเมตรที่ 30 อำเภอสัมพรานในเนื้อที่ 130 ไร่จัดเป็นสถานที่พักผ่อนเปิดให้ชมการแสดงระดับนานาชาติตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 17:30 น.ทุกวัน มีการแสดงช้างประกอบเสียง ประเพณีการคล้องช้าง การทำสงครามยุทธหัตถี ซึ่งนักท่องเที่ยวจะประทับใจในความน่ารักของเจ้าช้างน้อยทุกเชือก และการแสดงจับจระเข้ด้วยมือเปล่า
เอามือเข้าไปเก็บไว้ในปาก
ตลอดจนการสาธิตวิธีฝากเงินในปากเจ้าเขี้ยวคม และการหยอดศีรษะใส่ปากจระเข้ เมื่อเดินทางออกจากลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สัมพรานเลี้ยวซ้ายมุ่งสู่นครปฐมระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรก็จะถึงสวนสัมพรานซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 32 กิโลเมตรเป็นสถานที่พักผ่อนภายในจัดให้มีหมู่บ้านไทย ที่พัก และสนามกอล์ฟ ช่วงเช้าของทุกวันจะมีกิจกรรมวิถีไทย 12 อย่าง อาทิ ดนตรี รำไทย ร้อยพวงมาลัย แกะสลักผลไม้ เครื่องปั้นดินเผา ศิลปะป้องกันตัว ทอผ้าไหม จักสาน วาดร่ม และในช่วงบ่ายมีการแสดงทางวัฒนธรรมพื้นบ้านให้ชม เช่นการบวช การแต่งงาน การปลูกข้าว การฟ้อนสี่ภาค หากขับรถใช้เส้นทางถนนสายปทุมธานีบางเลนก่อนข้ามแม่น้ำท่าจีนแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนทางหลวงชนบทไปประมาณ 8 กิโลเมตรก็จะถึงตลาดน้ำลำพญาซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำท่าจีนหน้าวัดลำพญาอำเภอบางเลนนับเป็นตลาดที่ยังคงวัฒนธรรมและสภาพธรรมชาติแบบสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยโดยมีลักษณะเป็นเรือนแพอยู่ริมน้ำระหว่างเรือนแพจะมีเรือมาดเรือสำปั้นเรืออีแปะของชาวบ้านนำอาหารคาวหวานและพืชผักผลไม้มาจำหน่ายตลอดจนมีบริการล่องเรือชมวิถีชีวิตของผู้คนสองฝั่งแม่น้ำท่าจีนโดยมีเรือบริการหลายประเภทอาทิเรือแจวโบราณ เรือลาก เรือกระแชง ซึ่งตลาดน้ำลำพญาเปิดให้บริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ในเขตพื้นที่อำเภอบางเลนยังมีตลาดเก่าแก่อายุกว่า 100 ปีอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจและน่าแวะไปชมตลาดบางหลวงรศ.122 บ้านเก่าเหล่าเต็งไม้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนเป็นชุมชนเก่าแก่สร้างเมื่อปีรศ. 122 อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนปัจจุบันสภาพตลาดยังคงความงดงามและบรรยากาศตลาดเก่าแก่ไว้อย่างสมบูรณ์รวมทั้งรูปแบบวิถีเรียบง่ายของผู้คนในชุมชนตลอดจนประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ผสมผสานกลมกลืนระหว่างวัฒนธรรมไทยและจีนที่สืบทอดต่อกันมาเป็นที่ชื่นชอบของผู้มาเยือนซึ่งจะเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นนักกอล์ฟนครปฐมมีสนามกอล์ฟที่เดินทางไปได้อย่างสะดวกสบายหลายแห่งได้แก่สนามกอล์ฟยูนิแลนด์อำเภอเมืองนครปฐม สนามกอล์ฟสัมพรานอำเภอสัมพรานกฤษดาซิตี้กอล์ฟฮิลล์สนามกอล์ฟสุวรรณอำเภอนครชัยศรี มารีนากอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ สนามกอล์ฟไดนาสตี้อำเภอบางเลน สนามกอล์ฟทองใหญ่การบินอำเภอกำแพงแสน และเดอะรอยัลเจมส์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับอำเภอพุทธมณฑล นครปฐมได้ชื่อว่าเป็นครัวของประเทศอาหารการกินจึงเต็มไปด้วยของกินที่ขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นโต๊ะจีน ข้าวหลามข้าวหมูแดงหมูแผ่น หมูหยองหมูยอหลามยอบะหลาม พร้อมทั้งผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยอาทิส้มโอฝรั่งและมะพร้าวน้ำหอมนอกจากนี้ยังมีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าพื้นเมืองของนครปฐมที่หลากหลายรูปแบบซึ่งได้รับการคัดสรรให้เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย ดังนั้นการมาเที่ยวนครปฐมจึงนับได้ว่ามีความคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง เดินทางสะดวกสบาย ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ จับจ่ายแสนประหยัด ชาวนครปฐมพร้อมให้การต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง